Hallo, wir sind in Deutschland. Shopping.
<laughs> เลวิน วันนี้เราไปไหนกันลูก เรามาไหน อ่ะแล้วไปบังทำไมอ่ะ
สามสาม Shopping.
คาตี้สวัสดีค่ะยังอ่ะลูก ฮะสวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวสกลคนสวิสสิพามาเที่ยวเยอรมันเด้อค่ะ มาซื้อของอยู่ห้างเยอรมัน ห้าง เอเดคาเขาบอก มาซื้อของอยู่นี่ราคามันสิถูกกว่าแหน่จักหน่อย ถูกกว่าอยู่สวิสจ้า แล้วก็ได้ค่าภาษีคืนพร้อม 20% ร้านเบเกอรี่ คนเยอรมันเพิ่นก็สิพากัน ส่วนมากคนสวิสมาซื้อของอยู่เยอรมันอยู่ Konstanz หลายเด้อค่ะ นี่เมือง Konstanz ของประเทศเยอรมันเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวไปค่ะ เดี๋ยวสิพาไปซื้อของ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งว่าในห้างร้านของประเทศเยอรมันเพิ่นเป็นจั่งใด คือบ้านเราบ่พี่น้อง ไปกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นผักแล้วก็ผลไม้ปลอดสารพิษเด้อค่ะ เขียนว่า Biologisch ผักปลอดสาร มีฮอดมันแก้วบ้านเราก็มีเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้มันสิเป็นสีเหลือง หัวใหญ่ใหญ่ แต่ว่ากินแซ่บบ่แซ่บส่ำบ้านเราดอกพี่น้องเอ้ย ฟักทอง บักอึบ้านเรากินดีกว่าเด้อค่ะ ราคาก็แพงอยู่เดะ ถ้าอยู่นี่เขาเจ้าส่วนมากสิขายเป็นขีดค่ะ บักแตงก็ขายเป็นขีดเป็นหน่วย ดอกผักกะหล่ำ ดอกบรอกโคลี มะเขือเทศผักอยู่นี่สดดีเด้อค่ะ ปลอดสารพิษ แบบนี้ก็เป็นผลไม้กีวี อะโวคาโด หมากม่วง โอ้ย หมากม่วงนี่คิดฮอดบ้านเราเด้พี่น้องเอ้ย ม่วงนี่ราคาแพงหลาย หน่วยหนึ่งอะตั้งว่า 2 ยูโร 79 ตีเป็นเงินบ้านเราก็80-90 บาทพู้นบ่ฮึ เกือบเด้อค่ะ แพง ผลไม้ มีลูกบลูเบอร์รี่ ฮิมเบอร์รี่ ผลไม้ฝรั่งภาษาไทยแปลว่าอิหยังล่ะพี่น้อง สาวสกลก็บ่รู้คือกันเด้อ รู้ตั้งแต่ภาษาของประเทศเยอรมัน แก้วมังกรพี่น้องเอ้ย แก้วมังกรหน่วยหนึ่งเท่าใดวะ คือบ่มีราคา โอ้ แพงเติบอยู่เด้อ สงสัยนำเข้ามาจากบ้านเราแน่ๆเลย ผลไม้บ้านเพิ่นก็หลายคักอยู่เด้อค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาว ผลไม้สิมาจากสเปน อิตาลี มาจากหลายๆประเทศ ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือกล้วยค่ะ กล้วยหอมนี่มีตลอดเวลาเลย โอ้ย เกาลัดพี่น้องเอ้ย อันนี้ของโปรดเลยนี่ อยู่นี่เพิ่นเอิ้นว่ามาโรนี บ้านเราก็สิว่าเกาลัดล่ะค่ะ แถวเยาวราชเพิ่นมักขาย ก็ขายไปทั่วแหล้วเนาะ แต่ว่าเยาวราชเพิ่นสิขึ้นชื่อลือชาเรื่องเกาลัดจ้ะ คนอยู่นี่เขาเจ้าก็มักกันอยู่เดะ แต่ว่าแพงอยู่จักหน่อย เกาลัด บ้านเราก็แพงเนาะ ส่วนผักทางฝั่งนี้ก็สิเป็นผักที่บ่ปลอดสารพิษเด้อค่ะ ผักทางนี้ก็สิเป็นผักธรรมดา ราคาก็สิแตกต่างจากผักที่ปลอดสารพิษ ก็สิถูกกว่าจ้ะ แต่ว่าส่วนมากสาวสกลสิซื้อผักที่ปลอดสารมากกว่า แพงแหน่จักหน่อย แต่ว่าเราก็เพื่อคุณภาพของชีวิตล่ะค่ะ เนาะ ปลูกเองบ่ได้ก็ซื้อเอาที่มันดีแหน่จักหน่อย อันนี้เพิ่นก็ดีคือกันค่ะ คุณภาพมันก็ดีคือกัน เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นสิควบคุมการใช้สารเคมีทุกอย่าง เพิ่นสิตรวจสอบคุณภาพของผัก เขาเจ้าสิมีคนมาสุ่มตรวจตลอดเวลา เห็ดผึ้ง
Entschuldigung, wo gab's denn die Zwiebeln?
Zwiebel.
Ja, wo war die denn?
Da oben. <laughs>
Ah, durch den Hochlauf, ah, da hinten.
Auch, ja. <laughs> เพิ่นจัดไว้งามงามผักเพิ่นก็เลย เป็นระเบียบเรียบร้อย ฝั่งนี้ก็สิเป็นแอปเปิล บ้านเรานี่มักคักเด้อค่ะ แอปเปิลนี่ แต่ว่าอยู่นี่ โอ้ ถูกคักค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่เกิดอยู่นี่แหม สาวสกลก็บ่ค่อยกินปานใด เพราะว่ากินหลายหลายก็เบื่อ มันก็เปิดเนาะ ส่วนมากก็สิมักกินอย่างอื่นหลายกว่า จั่งผลไม้มาจากบ้านเราจั่งซี้ แต่ว่ามันก็สิแพง เพราะว่าค่าขนส่งมันแพงช่วงนี้ สิมีพวกสาลี่ สาลี่ก็มีเด้อค่ะ สาลี่ก็มาจากประเทศจีนมั้ง ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นตู้แช่พวกมะกอกดอง พวกอาหารฝรั่งทั้งหลายที่เขาเจ้ามักกิน คนฝรั่งเขาเจ้ากินอยู่นี่ แต่ว่าสาวสกลก็บ่ค่อยมักปานใดดอกค่ะ สู้ อั่น แจ่วปลาร้าบ้านเราบ่ได้ ตรงนี้ก็สิเป็นในแผนกช็อกโกแลตเด้อค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้ใกล้สิเทศกาลคริสต์มาสแล้ว เพิ่นก็สิมีช็อกโกแลตมาขายหลาย เขาเจ้าก็เริ่มที่สิจัดต้นคริสต์มาสในห้างแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็สิงาม เวลาหน้าหนาวใกล้คริสต์มาสอยู่นี่ก็สิงามเป็นธรรมชาติของคนเมืองหนาวล่ะค่ะ ตรงนี้แผนกขนมปัง สมกับเป็นเมืองฝรั่งนะคะ <laughs> ขนมปังล้วนๆ ฝั่งทางนี้ก็ขนมปัง กินบ่หวาดบ่ไหวเลย ไปสู่ฝรั่ง
Geht
นี่คือสิ่งที่ขึ้นชื่อลือชาของประเทศเยอรมันจ้ะ ไส้กรอกพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดไส้กรอกแซ่บ เอ้า ตายละ เบิ่งความมีน้ำใจของลูกชาย ไปซอยเพิ่นเก็บ เพิ่นเฮ็ดของหลุดมือ Sehr gut, Levin. <laughs>
Aber hast du schon Eier mitgenommen?
หืมยังไม่ได้ไปเอาเดี๋ยวมาม่าจะไปเอาลูกแผนกนี้ก็เป็นแผนกชีสเด้อค่ะ อยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นว่าเคเซ นี่ก็ขึ้นชื่อลือชาคือกัน เพราะว่าคนเมืองหนาวเพิ่นจะต้องกินชีสหลายๆ
Das hier sind, denke ich, schon gute Eier.
อือหือไหนดูสิ เปิดออกให้มาม่าดู โอ้ยเดี๋ยวมาม่าจะไปเลือกเองลูก หนูไปเอามาจากตรงไหนหนูดูราคามันด้วยหรือเปล่า
Hab ich.
เอาไปทำอะไรอ่ะ มันหายอีกแล้วเหรอ โอเค แผนกไส้กรอก ไส้กรอกหลายดีสมเป็นประเทศ ที่มีชื่อเสียงทางด้านเฮ็ดไส้กรอกเด้อค่ะ ประเทศเยอรมัน
Herr Leiter, Rückruf 15 bitte. Herr Leiter bitte.
Mama, du musst kommen.
โอเค ลากรถไปลูก
Komm, Mama.
ไป เดี๋ยวมาตามไป ไปไปไป เดินไป เอาเข็นไป ทางนี้เป็นแผนกเนื้อนะคะ
Also 1 Kilo Schweinschnitzel
Nehmen wir hier auch noch zwei
und 1 Kilo Brot
Nein,
oder drei?
dem davon.
es ist genug.
Genau.
Eine Kilo von dem Schweineschnitzel im Angebot oder von dem?
Von diesem, genau.
ไส้กรอกจ้าพี่น้อง แบบนี้ก็สิเป็นโซนเอเชียเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นน้ำมะพร้าวบ่ น้ำมะพร้าวนี่มาจากบ้านเราก็มีเด้อค่ะ มาจากเวียดนามก็มี ก็สิแพงแหน่จักหน่อย 3 ออโร 90 99ก็4 ออโรล่ะค่ะ เป็นแผนกเอเชีย ทุกอย่าง พวกมาม่า พวกปลากระป๋อง ของกระป๋องทุกอย่าง น้ำกะทิ ซอส มีข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวนี่ก็มาจากบ้านเราเด้อค่ะ Made in Thailand นี่แหละมักมาซื้ออยู่นี่ก็เพราะว่า อยากสนับสนุนชาวนาบ้านเราค่ะ เพิ่นก็สิบ่ได้หลายส่ำนายทุนดอก แต่ว่าก็ยังดีได้ซื้อของจากเมืองไทยเรา เพิ่นก็สิได้ส่งออกมานี่หลายหลาย ข้าวก็สิราคาขึ้นเนาะ สาวสกลก็ซื้อกิโลหนึ่งก็3 ยูโร 49พู้นเดะค่ะ แต่ว่าชาวนาบ้านเราข้าวโลละจักบาท 10 บาทบ่ มันต่างกันหลายกับราคาที่ชาวนาเพิ่นได้ แต่ว่าก็ยังดีกว่าซื้อข้าวจากประเทศอื่นน่ะค่ะ เนาะ สนับสนุนของบ้านเราสิได้ส่งออกมาหลายหลาย พวกแผนก Nudeln เส้นต่างต่างเด้อค่ะ ตอนนี้ก็สิมาจ่ายเงินเด้อค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วก็สิต้องจ่ายเงินสิกลับบ้านล่ะ สำหรับมื้อนี้สาวสกลคนสวิสก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ